เป็นไง เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
รับไหมเนี่ยที่เราซ้อมกันมา
อ๋อรำเหรอ
ขออนุญาตน้องปลาถือไมค์ให้หน่อย
ขอบคุณครับ เอาน้ำมาไหม เอาจะกินนี่ น้องอย่าแย่กันเกินครับ
ครับ ตื่นเต้นไหม
วันนี้ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นอยู่อย่างเดียวกลัวหัวหลุดตอนนี้ครับ <laughs> ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้ใส่ชุดเป็นลิเก
อืม
ก็ตื่นเต้นมากๆยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยค่ำคืนนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
อ่า
นุกล่ะนุกล่ะคะ
ครับ หนักครับ แต่ว่า หนักหนัก จะ
จะให้เล่นอะไร
เล่นอะไรดี หนักครับผม แต่ว่านุกดีกว่าไปนิดนึงเพราะนุกเคยแต่งออกรายการมาแล้วอะไรเงี้ยครั้งสองครั้งครับ
ยังอะไรยังไม่ได้
แต่ก็ยังไม่ชินเหมือนเดิมครับผม แน่นมากเลยตอนเนี้ย
อ่า
อะไร คือเก่งเก่งทั้งตัวนี้ หล่นเหมือนเขาครับ แล้วก็อย่างที่ว่าแน่นครับ เห็นหุ่นเพรียวๆแบบนี้ถอดออกมาเนี่ยบอกได้เลยนะ
เป็นไง
โอ้ยซิกแพคเป็นมัดมัด
อ่า
กำลังส่งให้นั่นน่ะสักนิดนึง
แล้ว สี่ชุดล่ะคะเลือกกันเองหรือยังไงไหมคะ
สี่ชุดได้เลือกหรือเปล่าครับ
อ่า
อ๋อเลือกกันเองครับ มันวางไว้ตรงนั้นก็เลยเลือกกันใส่
อะไร
อันนั้นเขาเรียกว่ามีให้เท่าที่ใส่
ใช่
มีเท่าที่ ก็เตรียมมาครับ
เป็นไงบ้างคะแบงค์เห็นนุกปายใส่ชุดลิเก
ครับผม
ก็ตื่นเต้นครับชุดลิเกเนี่ยไม่ว่า อันนี้ทำอะไรครับ
ฝึกรำตั้งแต่ในห้องตอนแต่งหน้าครับจีบต้องจีบอย่างนี้
เอามาเอา เดี๋ยวเอาลองจีบดิสัมภาษณ์
นี่
เต็งเต็ง
เตงเตงเตง
ถูกปะเนี่ย
ผ่านไหมคะ
ครับ
หัวหน้าผ่านไหมคะ
ผ่านครับผ่านว่ะ แต่เราต้องบอกเลยว่าวันนี้มันเป็นแบบความสนุกที่แบบ เราเอาความธรรมชาตินะมาให้ทุกคนได้ดูกันความธรรมชาติของทั้งพี่นุกแล้วก็ทั้งพี่ปายวันนี้ก็คือมาแสดงลิเก คือมันไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วนะคะสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้คือทำให้ทุกคนที่มาในงานครับมีความสุขให้ได้มากที่สุดครับผม
ถามถึงจุดเริ่มต้นทำไมถึงแบบว่าอยู่ๆอยากจะมาปะกันอยากมาปะกัน
จุดเริ่ม
ไม่เกี่ยวกับกรนี้อันนี้เป็นกรแปดเฉยๆไม่เกี่ยวกับกรลิเก มาเถิดครับมาที่นี่มีดีแน่
มีอะไรกันแน่
โอ้ย
อะไร
ต่อกรไงต่อกรเฮ้ยมีแน่นะ
ไม่ฟัง
นั่น ขอขอบคุณแขกทุกท่านที่มาเที่ยว
เที่ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้วหรือ
มึงออกไหม เขาอยู่จนจบนั่นแหละ
นี่เขาเอากูมาทำอะไรกับใครเนี่ย
แล้วหรือ แล้วหรือ
แล้วหรือ
ไปไหนเรา ก็กลับแล้วหรืออะเรา
ส่งอะไรมาเนี่ย
แล้วหรือก็ลือ
อื้อหือปื้อลือ อื้อหือปื้อลือ
หล่อจัง
มาอื้อหือมาเรืออะไร
ก็มันอื้อหือกูก็หล่อจังพุ่มพวงไง
<laughs>
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้อง
เออ
เอาใหม่ อย่างนั้นหรือ
มันไม่คือที่จะมานั่งดื้ออยู่หน้าเวที
หากรลง
มันไม่คือ
ไม่คือไงคือไม่เหมาะอะไรเงี้ย
ที่จะมานั่งดื้ออยู่หน้าเวที อะไรจ้ะ กู มันไม่คือนั่งดื้อหน้าเวที ไปสนีย์ หลักสี่ ยังมีเบล
มีเบล มีนุกมีปายมีแบงค์มีเต๋า
กินง่ายจังวะ
มีมา ทำไม
โอ้ย
ที่หลักสี่
ใครจะตอบมันก็ตอบนะกูไม่อยากตอบมึงละ เดี๋ยวกูก็ไปมันไม่คืนเขาไปอีกหรอก
มีนุกมีอะไรนะ
มีนุกมีปายมีแบงค์มีเต๋า
มีปาย มีพวกเรา5 คนจนจันจ้า
จ้า
จ้า เดี๋ยวกูว่าส่งมาหากูอีกอะ
จำหมดจด
นี่หมดจด
ให้อด คิดถึง พหนึ่งคำควร
นี่คำควรด้วย หนึ่งคำควร เรา เดี๋ยวก่อนจะไปไหน หนึ่งคำควรแล้วเราเร็วเข้า
หนึ่งคำควร
มันไม่ใช่เวลามาท่อง
ช่างลันจวนคิดถึง เสน่ห์ซึ้งควรคานหา
ปะป๋าจ๋า นุ
มันคิดถึงพ่อเลยตอนนี้เนี่ย
ป้าป๋าจ๋า
ป้าป๋าจ๋า
ป้าป๋าจ๋า หนูตามมา ตามมารถไฟ
คิดถึงจับใจ อื้อหืออาหา มาม่าสั่ง ลองตีกูดิป้าป้ายังมาได้เลยเอาลองตีกู
เดี๋ยว <laughs> เอาละวันนี้ถือว่าทุกคนมีไหวพริบดีแล้ว
ครับ
เดี๋ยวฉัน จะสอนให้ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกรุ่นน้อง
รุ่นน้อง
ที่กูตีมึงเนี่ยเพราะว่ามึงเป็นรุ่นพี่
ครับจ่า
มันจะได้ไปกล้าทำผิด
ครับผม
เอาอย่างนี้เองเนี่ยคอยรับคำสั่งจากจ่า
ได้ครับ
เป็นทหารรุ่นพี่รับคำสั่งจากจ่าจ่าพูดอะไรเองทำตามแบบนั้น
ครับผม
มันเป็นภาษาทหาร
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ทั้งหมด เฮ้ย พลทหารเบลก้าวข้างหน้ามาหนึ่งก้าว ทำให้เพื่อนดู เฮ้จ้า ไม่ใช่ฟ้า ได้ เล่น ไง วายไม่ ไม่มองไม่มองไม่ มองไม่ มองไม่มองทำไม
ฟังคำสั่งไง
อ๋อ
ครับ
เอียงหูมาสิฟังอ่ะ แล้วไปไป ใส่ป้าไปไป ปฏิบัติ
โอ้เหี้ย เพื่อนผมถนัดเลยครับ
เอาแนะนำแบบว่าเป็นสาวหน่อยค่ะ
เขาเคยไปเป็นนางงามสาวไทยอยู่แถววังสามหมอครับเมื่อ2 ปีที่แล้ว
แล้วทำไมต้องมาอยู่หน้าเพื่อนตลอดเลยเนี่ย
จะให้ทำอะไรเองก็ต้องทำไม่งั้นไม่ต้องเป็นทหาร แนะนำตัวแนะนำ
สวัสดีป้าจ้า
เอา
สวัสดีค่ะหนูค่ะ
มึงอะ ไม่สวย ทำนิดๆหน่อยๆอย่างเขาก็พอแล้วไปออกนอกหน้านอกตาเขาเอ้า พูดสักที ไม่พูดล่ะ
เบลค่ะ
สวัสดีค่ะ แบงค์สอนรามค่ะ
คือทำอะไรก็ถูกใจมึงหมด ยกเว้นกู คือถูกใจ
ทำไมไม่เขียนหัวอย่างเขา
ก็หัวกูไปอยู่ที่หัวเขาแล้วไง
หัวมึงว่างกูไม่อยากจะตีเพชรเขาเข้าใจไหม หัวมันว่างๆอย่างเงี้ย
ถือรักษาหัวกูแล้วกัน
เอาละ
อะไรจ่าเดินมาถามมุกอะไร
ไม่เดี๋ยวมันไหลเยอะ ต้องหาทางตบลง บนเวทีนี้ หรือไม่บุคคลใดก็แล้วแต่ที่อยู่ในโลกใบนี้ คุณเกลียดใคร
เกลียดเบล
เพิ่งรู้จักกันแท้ๆเกลียดมันซะแล้ว คุณนุกฮะ คุณเกลียดใครฮะ
ไอเบลครับ
น่า เขาเกลียดกันตั้งแต่หัวแถวมาเลย
คุณเกลียดใคร
ไอ้เบลครับ
เบล ทำไมบอกตัวเองทำไมไม่ให้เกียรติตัวเองเลย
กูก็เกลียดผมมาตั้งแต่หัวแถวเลยหัวหน้า
ไม่ได้เราต้องให้เกียรติตัวเองเราต้องให้กำลังใจตัวเองดิ
ผมทำไงผมไม่รู้อะ
ไปเกลียดตัวเองได้ไงล่ะ
หัวหน้าเท่านั้นที่ให้กำลังใจผมดีที่สุดขอบคุณ
เกลียดใครครับ
ไอเบลครับ
โอ๊ย เดี๋ยวก่อนจ้าเคลียร์ไอ้คนแรกก่อน
ฮะ ทำไมอ่ะ
มันเรียกไอ้หรือมันเรียก เบลครับ
คุณพูดไปเลย
จากใจเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเคืองกันการแสดงไม่มีคำว่าเคืองกันคุณเกลียดใคร
พูดไปเลยไอ้อะไร
พูดเองนะ
จากใครพูดวะเมื่อกี้ ไม่เกี่ยวกับข้างล่างจากใจเลยการแสดงไม่เกลียดกัน
เกลียดใคร
เกลียดไอ้เหี้ยเบ้า
กูจะได้สบายใจ
ถามผมก่อนถามผมก่อน
อ่ะ
ถามผมก่อนเกลียดใคร
<laughs> คุณเกลียดใครอ่ะคุณเกลียดใคร
เผื่อจะตีพลาด
ครับ
พูดอีกทีนึงให้พูดอีกทีนึงคุณเกลียดใคร
กูก็เกลียดมึงไอ้เหี้ยเบล
เนี่ย
อะไร
กูบอกแล้วกูไม่รู้ใจมัน
เออก็ไปเล่นงี้ได้ไงอะเขาหึง
เฮ้ย จ่าครับ ขอนอกเรื่องไหนตั้งวงเพื่อน
ตั้งวงตั้งวง
เฮ้ย เฮ้ยนุกเพื่อนใจเย็นดิเฮ้ยนิ้วเรียวนะเนี่ยนิ้วเรียวนะเนี่ย
ได้เปล่าไม่ได้
ไปอยู่กับเราไหม
ทำไมอ่ะ
ไปอยู่กับเราไหมไปอยู่คณะสอนรามไหม แต่ว่านายไปแล้วจะมีคนเขาว่าหรือเปล่า ไปอยู่กับเราไหมนิ้วเขาเรียวสวยไงหัวหน้า
ได้ได้ละ
ไม่ต้อง เอ๊ะ รับสมัครแค่คนเดียวเฮ้ย เขาเอาลิเกเขาไม่ได้เอาสไปเดอร์แมน
เหมือนทำไมนะ
เนี่ยตั้งวงไปเพื่อนไปตั้งวงเพื่อน ไม่ได้นุกไม่ได้เลยไปตั้งสูงหน่อย
แล้วใคร
โอ้โหทำไมนายเหลี่ยมสวย
ขยันจับขยัน
ตั้งวง มันพูดเป็นเหลี่ยมมาแล้ว
กินเต็ม
ขยันจับขยันจับขยันจับ อ่ะเอาละตอนนี้นายเรียกแล้ว
เรียกใครครับ
ฮะ
เรียกผมเหรอครับ
อะไร ฮะ
จ่ามึงตื่นยังเนี่ยจ่า
ไป นายเรียกคุณสอนราม
ไปดูเหรอครับ
ไป
จะแล้วไม่ต้องฝึกต่อใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องแล้วไปได้เลย
แล้วเพื่อนอีก3 คนนะฮะ
เดี๋ยวเราจัดการเอง
โชคดีนะ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเพื่อน
เดี๋ยวเจอกัน เจอกัน
เอ้ย
ไปนะเพื่อน
จะไปยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
บอก
เขายืนคู่กันก็โง่
นายตีสนิทเราไว้ก็ได้เดี๋ยวเรากอดนายเอง เอาไงครับจ่า